รู้เรื่องเวกเตอร์ใน 5 นาทีมาดูกันครับ
อันนี้คือเวกเตอร์ 2 มิตินะครับ ก็คือมันจะประกอบด้วย 4i นะครับ แล้วก็ 5j นะครับ แล้วก็เวกเตอร์ b คือประกอบด้วยอันนี้ ค่า x นะครับเป็น 2i แล้วก็บวกกับ 3j นะครับ อันนี้แกน x นี่คือแกน y นั่นเองนะฮะเวกเตอร์ก็คือจุดนั่นแหละนะครับ อันนี้คือจุด 4 5 นะครับ นะส่วน b ก็คือจุดอะไรครับ จุด 2 3 นะครับ ประมาณนี้ นะเอาเวกเตอร์มาบวกกันครับ ก็คือ x กับ x บวกกันนะฮะ4กับ 2 บวกกันตอบ 6i นะฮะนะแล้วก็เวกเตอร์ b นะครับ บวกกันใช่ไหม j บวก j นะครับ แล้วก็ 5 5 บวกกับ 3 ก็กลายเป็น 8j จบ นะส่วน a ลบ b นะครับ ก็เอา a ตั้งนะฮะเอา a ตั้งลบกับ b นะครับ เช่นอันนี้เป็นอะไรครับ 4 4 ลบกับใคร 4 ลบกับ 2 ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ 2i นะครับ ส่วน j บ้างอันนี้ 5 กับ 3 5 ลบกับ 3 ก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น 2j ไปนะครับ ต่อมานี่คือ a บวก b กับ a ลบ b นะฮะผ่านไปแล้วนะอันนี้คือขนาดนะครับ นะขนาด a ลบ b นะเรารู้ a ลบ b คือตัวนี้เนาะก็คือ 2 นะฮะขนาดจาก square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ ก็คือเอาสัมประสิทธิ์นะฮะ สัมประสิทธิ์หน้า i หน้า j ของ a ลบ b ตัวนี้นะเนี่ยเขาถาม a ลบ b นะเอามายกกำลัง2 2กำลัง2อันนี้ก็2กำลัง2นะ2 2เป็น 4 4บวก4เป็นอะไรฮะ square root 8ไปนะครับข้อนี้ อ่ะต่อมาครับข้อที่4นะครับข้อนี้จะเป็นลักษณะของ เวกเตอร์ 1 หน่วยนะครับ ทิศทางเดียวกับเวกเตอร์ b นะครับ หลักการคือนะครับ เวกเตอร์ทิศไหนก็เอาเวกเตอร์นั้นตั้ง แล้วก็หารด้วยขนาดของเวกเตอร์นั้นไป นะครับ โอเคไหมต้องการเวกเตอร์ 1 หน่วยของเวกเตอร์ b ก็เอา b ตั้งหาร b ก็กลายเป็น 1 หน่วยละ นะฮะอันนี้คูณ1นะก็คือ 1 ละ งั้นเวกเตอร์ b ของเราคืออะไรครับเวกเตอร์ b b หารด้วยขนาดของ b นะ b ของเราคืออะไรครับเวกเตอร์2อะไรฮะ 2i บวก 3j ใช่ไหม หารขนาดของมันก็คืออะไรครับ2กำลัง2บวกกับ3กำลัง2นะครับก็เป็น 2i บวก 3j นะครับ แล้วก็ตัวนี้อันนี้ได้ 4 4 บวกกับ 9 ก็เป็น root 13นะครับ งั้นคำตอบในวันนี้ก็คือเอา root 13หารตลอดก็ 2 ส่วน root 13บวกอะไรฮะใส่ i ไว้หน่อยนะครับบวกแล้วก็บวกกับ 3 คูณหารด้วย root 13 ใส่ j ไป สุดท้ายนะครับก็คือเราต้องการเวกเตอร์ 5 หน่วยนะครับ ทิศทางตรงข้ามโดยเมื่อกี้ทิศทางเดียวกันนะฮะถ้าทิศทางตรงข้ามต้องติดลบไว้ก่อน นะฮะติดลบอะไรติดลบเวกเตอร์ a หารด้วยขนาดของ a นี่คือเวกเตอร์ 1 หน่วยของ a ใช่ไหม ถ้าอยากได้5คูณ5ครับ อันนี้คือสูตรนะครับ ติดลบแปลว่าทิศตรงข้ามนะฮะ งั้นข้อนี้ตอบติดลบ a หารด้วยอะไรครับ ขนาดของเวกเตอร์ a แล้วคูณเลข 5 ตอบเท่าไหร่ a ของเราคือใครครับ a ของเราคือ 4i บวก 5j นะฮะ 4i บวก 5j ใช่ไหมฮะ หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a ครับ ก็ square root 4กำลัง2บวกกับ5ยกกำลัง2แล้วก็คูณเลข 5 เข้าไปด้วย นี่ นะงั้นคำตอบของเรานะครับ ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ติดลบ 4i ติดลบ 5j นะครับ ลบก็ไปคูณนะฮะ คูณ 5 ไว้ทีหลังนะครับ หารด้วย square root อะไรครับ อันนี้ 4 4 16 5 5 5กำลัง2ได้25 ได้ root 41 โอเค ไม่ลงตัว นั้นข้อนี้เอา 5 ไปคูณได้เลย เอา 5 ไปคูณ 5 อะไร 5 4 20 20i แล้วหารด้วยอะไรครับ root 41 นะ ตัวสุดท้ายคือ 5 5 25 ลบ 25j หารด้วย square root อะไรครับ 41 เอา 41 หารตลอดเนี่ย root 41 หารตลอด จบครับ ประมาณนี้ครับ